สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน
ท่านสมาชิกครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะถึงท่าน ท่านรองนายกนะครับ
ครับ
ทางกระทรวงเกษตรมี
ยังมีอีกเหรอครับ
มี มี อ่า มีแบบแบบรวบรัดฟันธงไปเลยนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ต่อเนื่องครับเนื่องจากว่าท่านชวลิตได้พูดถึงเรื่องผมอะบัดยอมขายผักขายปลาขายผลไม้รากไม้มีแต่เรื่องขายหน้า
มีช่องทางอะไรช่วยเกษตรกรไหมครับ
เกษตรกรปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าปุ๋ยก็ดีเคมีที่ใช้ทางการเกษตรก็ดีท่านประธานครับ มันมีราคาสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนสูง รายได้แทนที่จะได้มาไปอยู่ที่ต้นทุน การซื้อเคมีต่างๆมันมีผลิตภัณฑ์
ที่ที่ลดต้นทุนเหรอครับ
ที่ลดต้นทุนไม่มีสารพิษเจือปน
มันทำได้ยังไงครับ
อ้าว ที่สำคัญครับท่านประธานครับเหลือบดูไปทางนี้ครับท่านประธานครับ
ไม่
ชุดคู่หูมหัศจรรย์ เวอร์แพลน
มันทำได้จริงๆเหรอครับ
ทำได้จริง ซองเล็กๆสองซองประกอบไปด้วยอะมิโนโปรตีนสำหรับพืช โมเลกุลขนาดเล็ก ไคโตซานอีกหนึ่งซองสีขาวๆซึ่งเป็นชนิดผงเป็นนวัตกรรมสุดยอดของชาติไทยที่ไม่มีใครกล้าใช้อย่างนี้
ซองใหญ่ขนาดไหนครับ
ซองใหญ่ยี่สิบห้ากรัม
โอ้
แค่นี้
ใส่กระเป๋าเสื้อได้ไหมครับ
ใส่กระเป๋าเสื้อได้คู่กันเลย ผสมน้ำทั้งคู่นี้ผสมน้ำ หนึ่งพัน ลิตร
โอ้จะเอาน้ำมาจากไหนครับ
น้ำแล้วแต่เอามาจากคลองประปาหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่มันช่วยปรับสภาพดินและน้ำ
โอ้ซองเล็กๆนี่ผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร
ใช่
แล้วผสมแล้วทำอะไรต่อครับ
ผสมแล้วพ่น
อ๋อ
เข้าไปตามต้นหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้
ใช้ใช้กับอะไรได้บ้างครับผลไม้อะไรได้
โอ้ยทุกอย่างก็บอกไปหลายครั้งแล้ว พืชพันธุ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ต้นนะครับต้นใหญ่ต้นโตถ้าต้องการบำรุงขยายได้เช่นบางคนบอกว่าปาล์มแล้วมันสูงขนาดนั้นเป็นยังไงอ๋อมันเข้าได้ทุกสัดส่วนของต้นพืช
อ๋อไม้ที่มันมุดเข้าไปในดินใช้ได้ไหมครับ
ได้เราสามารถพ่นที่ดินเพื่อให้ดินนั่นนะครับปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างต้นไม้ต้องการ กรดอ่อนๆจะสามารถใช้งานได้เต็มที่
โอ้ทำไมรู้เยอะจังเลยเนี่ย
อ้าว นี่มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับเพื่อความยั่งยืนของพี่น้อง โดยเฉพาะนี่ครับเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน
เชิญท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีครับท่านพนมปีเจริญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนม ปีเจริญดูจากเวลาแล้วไม่เหมาะที่จะอภิปรายแล้วครับท่านประธานผมขออนุญาตสรุปสั้นๆว่าในการทำอาชีพใดๆก็แล้วแต่ต้องดูความชอบ ดูความถนัดและดูกำลังวังชา จริงๆคนที่อายุน้อยๆเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจได้เยอะ แล้วพยายามเลือกที่ไม่เหมือนของคนอื่นไปดูร้านลูกชิ้นปิ้งสู้แบบสู้ชีวิตเนี่ยไปดูดิฮะในกรุงเทพและปริมณฑลยังไม่ต้องไปอะไปต่างจังหวัดนะฮะ ผมว่ามีเป็นหมื่นล้านนะท่านประธาน เป็นหมื่นร้านขายกันปิ้งกันลูกชิ้นเวียนหัวท่านประธาน เพราะนั้นเนี่ยต้องทำอะไรที่แปลกและไม่เหมือนคนอื่น แล้ววัยขนาดนี้กำลังสู้ชีวิตได้ อย่างดอกแม่ดาราทั้งหลายเนี่ย ไม่เหมาะจะไปหาอาชีพใหม่แล้วครับท่านประธาน วันๆเอาแต่แค่หาแว่นตา หาโทรศัพท์ หากุญแจเข้าบ้านหมดวันแล้วครับรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาอาชีพใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องดูดีมานด์นะมีความต้องการในตลาดมากน้อยขนาดไหนสร้างความแปลกใหม่จริงๆถ้าน้องสนใจนะไปขอทุนจากลุงป้อมดู แล้วไปทำอะไรที่มันแปลกๆยกตัวอย่างเช่น ทำ รองเท้า นะกลิ่นลูกขวาด อ่าใส่รองเท้าแล้วมันหอมแบบกลิ่นลูกขวาดแต่อย่าไปทำลูกขวาดกลิ่นรองเท้า เพราะจะไม่มีใครอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกคิดวางแผนแล้วเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ในขณะที่อายุยังน้อยแก่ตัวลงไปจะได้มีเงินเก็บและดูแลชีวิตตัวเองได้ดีเพราะฉะนั้น สู้อย่าถอยตราบใดที่ยังมีลมหายใจเพราะกว่าจะลุกหลายทีอาจมีล้ม กว่าจะจมหลายทีมีผุดบ้าง กว่าจะค้นหลายทีมีเจือจาง กว่าจะสร้างก่อนนั้นมันทำลายสู้ต่อไปครับ ด้วยความเคารพ
ครับเราจบลงด้วยข้อคิดที่ดีมากนะครับในขณะที่พี่น้องประชาชน กำลังเคร่งเครียดอยู่กับเรื่องการทำมาหากิน เราจะทำมาหากินอะไรถึงจะอยู่รอดได้ในยุคนี้นะครับ ในขณะที่เราเครียดเราก็มาดูการประชุมสภาทอล์คนะครับอย่างน้อยก็ทำให้เรามีความสุขและอายุยืนพอที่จะต่อสู้ต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
แนะนำตัวด้วยนะฮะ ดลกิจแดงหวานปีศรีกรุงเทพครับท่านประธานขายไม่หมดก็เก็บเอาไว้ฮะท่านประธาน ดูฮะ
โอ้โห
ท่านประธาน
นี่
ลูกชิ้นร้านหนูดีที่สุดเลยค่ะ
นี่ ไม่วัยรุ่นกินไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ฮะ เอ่อจริงๆเนี่ย ผมว่าเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่ามันสุดยอดจริงๆแม่ค้ากินสักลูก
อ๋อหนู หนูอิ่มแล้วค่ะพอดีว่ารายการมีข้าวให้อิ่มแล้ว
อ๋ออิ่มแล้ว อิ่มเหมือนกัน
โอ้โหใครไปเห็นนี่ต่างคนต่างอิ่มเลยนะเนี่ย
สภาทอล์ค